ยินดีต้อนรับกลับสู่ Battle Beasts Thailand วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งเกราะเหล็กจากประวัติศาสตร์ของจีน กับรถถังที่อาจไม่ใช่รุ่นที่ทันสมัยที่สุดในสนามรบปัจจุบัน แต่กลับทิ้งรอยเท้าอันสำคัญไว้ในประวัติศาสตร์การทหารของเอเชีย นั่นคือรถถัง Type หกสิบเก้า ไอ ไอ จากจีน Type หกสิบเก้า ไอ ไอ คือตัวแทนของช่วงรอยต่อระหว่างยุทธศาสตร์รถถังยุคสงครามเย็นกับการเปลี่ยนผ่านของจีนไปสู่การเป็นมหาอำนาจทางทหาร รถถังรุ่นนี้ถูกพัฒนาต่อยอดจาก ที ห้าสิบสี่ ที ห้าสิบห้า ของโซเวียตซึ่งจีนเคยใช้อยู่ก่อนหน้านี้ โดย Type หกสิบเก้า คือรถถังที่จีนพัฒนาขึ้นเองครั้งแรก และ Type หกสิบเก้า ไอ ไอ คือเวอร์ชั่นที่ได้รับการปรับปรุงมากที่สุดและถูกส่งออกจำหน่ายไปทั่วโลก เมื่อเราพูดถึง Type หกสิบเก้า ไอ ไอ ในปี สองพันยี่สิบหก เรากำลังพูดถึงรถถังที่มีประวัติการใช้งานยาวนานหลายสิบปี แม้จะไม่ได้อยู่ในแนวหน้าของกองทัพชั้นนำ แต่ในหลายประเทศรวมถึงบางหน่วยในไทยก็ยังคงใช้รถถังรุ่นนี้ในภารกิจฝึกฝนหรือสำรอง ต้นกำเนิดของมันเริ่มหลังจากจีนกับโซเวียตแตกคอกันในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จีนไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีรถถังรุ่นใหม่ของโซเวียตได้อีก จึงเริ่มพัฒนารถถังของตนเองโดยนำ Type ห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นแบบจำลองของ ที ห้าสิบสี่ เอ มาปรับปรุงจนกลายเป็น Type หกสิบเก้า ที่มีระบบควบคุมการยิงแบบใหม่กล้องเลเซอร์ระยะไกลอุปกรณ์มองกลางคืนและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่าเดิม Type หกสิบเก้า ไอ ไอ นั้นได้รับการปรับปรุงมากขึ้นไปอีก โดยติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร แบบเกลียว rifle gun พร้อมคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน และเกราะที่หนาขึ้นบริเวณด้านหน้า ทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในระดับภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านอาวุธรถถังรุ่นนี้ติดตั้งปืนหลักขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะ เอ พี ระเบิดแรงสูง ฮี หรือหัวรบต่อต้านเกราะ ฮี แม้จะไม่เทียบเท่ากับปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ของรถถังสมัยใหม่ แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจในยุคของมัน นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมปืนใช้สำหรับต่อสู้กับทหารราบและโดรนหรือเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำ Type หกสิบเก้า ไอ ไอ มีลูกเรือ สี่ คนได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุกระสุนและพลขับใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลัง ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้าความเร็วสูงสุดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ในพื้นที่ขรุขระระยะปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ในด้านการป้องกันตัวรถถังใช้เกราะเหล็กและในรุ่นหลังมีการเสริมเกราะผสมบางส่วน มีระบบป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ เอ็น บี ซี Protection และบางรุ่นมีเครื่องยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวในสนามรบ Type หกสิบเก้า ไอ ไอ ไม่ได้ใช้งานเฉพาะในจีนเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังประเทศต่างๆ มากมายทั่วตะวันออกกลางเอเชียและแอฟริกาอิรักใช้งานมันในสงครามอิหร่านอิรัก และในสงครามอ่าวในเวลาต่อมาบังกลาเทศ ปากีสถาน อิหร่าน และเมียนมาก็ใช้งานรถถังรุ่นนี้เช่นกัน ในประเทศไทยแม้จะไม่ใช้ Type หกสิบเก้า ไอ ไอ อย่างแพร่หลายเท่ากับ เอ็ม สี่สิบเอ็ด หรือ เอ็ม หกสิบ จากสหรัฐอเมริกา แต่ก็เคยมีความร่วมมือและการศึกษาร่วมกับจีนในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่รถถังจีนได้รับความนิยมจากหลายประเทศ ในสนามรบจริง Type หกสิบเก้า ไอ ไอ มีทั้งคำชมและคำวิจารณ์ในอิรักมันถูกมองว่าด้อยกว่ารถถังตะวันตกอย่าง เอ็ม หนึ่ง อาแบรม หรือ Challenger หนึ่ง อย่างไรก็ตามนั่นเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรม เพราะ Type หกสิบเก้า ไอ ไอ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสู้กับรถถังรุ่นที่ทันสมัยที่สุด แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ประเทศกำลังพัฒนามีอาวุธเกราะในราคาที่เข้าถึงได้ จีนได้พัฒนาไปไกลกว่ารถถังรุ่นนี้แล้วในปัจจุบัน ปัจจุบันจีนมี Type เก้าสิบหก Type เก้าสิบเก้า และ Type สิบห้า ซึ่งทันสมัยและมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า Type หกสิบเก้า หลายช่วงตัวแต่ในบางประเทศรถถังรุ่นเก่ายังถูกใช้งานในการฝึก การลาดตระเวน หรือแม้แต่ในสงครามที่มีความรุนแรงต่ำ มีบางประเทศที่ยังปรับปรุง Type หกสิบเก้า ไอ ไอ ให้ทันสมัยขึ้นเช่นการเพิ่มเกราะแบบ Reactive Armor ติดตั้งปืนใหม่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร มาตรฐาน NATO และเปลี่ยนระบบควบคุมการยิงให้ทันสมัยขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์มนี้ สำหรับจีนรถถัง Type หกสิบเก้า ไอ ไอ เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตนเอง และเป็นก้าวแรกที่ทำให้จีนกลายเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ในระดับโลก สำหรับประเทศอื่นมันคือทางเลือกที่สมดุลระหว่างราคาและประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบหก Type หกสิบเก้า ไอ ไอ อาจจะไม่ได้อยู่แถวหน้าแล้วแต่ก็ยังคงมีคุณค่าในฐานะ ตำนานเกราะเหล็กที่เคยครองสมรภูมิจริงในหลายภูมิภาคทั่วโลก และบนช่อง BattleBeastsThailand เราจะยังคงนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจความสำคัญของมัน ไม่ใช่แค่จากข้อมูลเทคนิคแต่จากประวัติศาสตร์ที่มันได้สร้างไว้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม BattleBeastsThailand และแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณเคยเห็นรถถังรุ่นนี้มาก่อนหรือไม่ หรืออยากให้เรานำเสนอรถถังรุ่นใดในคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับพบกันใหม่ในตอนหน้ากับสาระอาวุธรถถังและยานเกราะที่สุดแห่งการต่อสู้ที่ BattleBeastsThailand